กินเค้กทุบช็อกโกแลตที่ซื้อมาจากเซเว่นจ้า นี่ทุกคน วันนี้ไปเดินเซเว่นเจอเค้กทุบก็เลย จัดมากินเลยทุกคน ป้าจะซื้อมาหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่ได้แบบซื้อสักที ก็เลย จัดเลยทุกคน นี่มันเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นี่นี่เค้กช็อกโกแลตแบบนี้ นี่แล้วเขาก็จะมีช้อน อุ้ย น่ารักดีทุกคน มาค่ะ เริ่มเลย เขาบอกว่าทำยังไง อืม ทุกคน อืม โอ้
อะไรนะ
<laughs> อืม
ที่สองหัก
โอ้ย ช็อกโกแลต <laughs> อืม ทุกคนมันแข็งมากเลยอ่ะ อืม หรือว่าเราผิดทาง เขาบอกว่ามันต้องเจาะอย่างเงี้ย เห็นเขาเจาะกัน โอ้ย ทุกคนมันจะกระเด็นไหมเนี่ย
เอามือไปแช่เย็น
อืม
ก็ต้องไอแช่แข็งแข็ง
นี่นี่นี่ทุกคน
ร้อนหักแล้วมั้ง
<laughs> ทำไมเราตีไม่แตกเหมือนคนอื่นอ่ะ
แกะออกเลย
อืม
ขนาดนั้นไม่แตกก็ไม่แตกหรอก
<laughs> ไม่ออกอะทุกคน ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย เป็นไรทุกคน อย่างนี้ไปเลย
นี่ทุบทุบหันหันผิดแล้ว หันผิดแล้ว
ฮะ
หันผิดแล้ว ทุบทุบ
ตักออกจากจานเลย
ทุบเออทุบงั้นแหละไม่หันเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เออ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ดูดูนะดูนะ ทำให้ทุบไปดู
ไม่ใช่ ผิดแล้วกัปตัน
เทออกจากจานเลย
ทุกคนมันทุบไม่ออกอ่ะ หรือว่าความแรงของมือเรามันไม่ได้ อือหือ อือ อือหือ
ช็อกโกแลตอะไรมันแข็ง
อืมช็อกโกแลตอร่อย
ตองมันเนาะ
อืมทุกคน <laughs> ทุบไม่ออก ถือว่าอร่อยอยู่ค่ะ อืม เป็นแบบนี้ก็แล้วกัน <laughs> อืม อืมทุกคน ถามว่าอร่อยไหม มันอร่อยนะเนี่ย มันไม่หวาน ตัวช็อกโกแลตเขามีความแบบ พอดีอ่ะทุกคน อืม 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 ทำยังไงเนาะทุกคน
ช็อกโกแลตที่ไหน
เซเว่น
ดูไบแล้ว
ช็อกโกแลตไม่ใช่ช็อกโกแลตดูไบ
ทุกคน เราต้องหาวิธีใหม่นะ ว่าเราทำยังไง เขาก็ให้เอาตรงนี้จิ้ม แต่ว่าเราจิ้ม เบาเกินไปปะ <laughs> คลิปนี้ไม่ผ่าน ไปทุกคนพอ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  ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ